ก็ก็เมื่อกี้ก็ตกใจเหมือนกันนะครับไป หมอชอน่านให้วัดเครื่องความเครื่องความเครียดก็เครียดพอ biofeedback พอเครียดนิดหน่อย นะครับเล่นฟุตบอลก็สิ่งที่ชอบก็ ดีใจแล้วก็สบายใจขึ้นครับ โอ้ตำแหน่งอย่างนี้แบกความ หวังของพี่น้องประชาชนหกสิบแปดล้านคนไว้ปัญหาเต็มไปหมดก็ต้องเป็นธรรมดาครับถ้าไม่เครียดก็ก็คงไม่ใช่คนที่ แคร์หรอกครับต้องแคร์ครับนะครับ เรื่องสำคัญเรื่องนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับแบกได้ครับรับได้ ก็พยายามออกกำลังกายประจำฮะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็วิ่งเล่นบ้างอะไรบ้างแต่ก็น้อยลงตั้งแต่รับตำแหน่งมานะครับแต่ก็ดีใจครับวันนี้วันถึงแม้เป็นวันอาทิตย์ก็ต้องมาเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีประชุมครม.ที่ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับสัญญากับทาง ท่านรัฐมนตรีชัยยาไว้ว่าจะเป็นจังหวัดแรกที่เราลงมาทำครม.นอกสถานที่เพราะว่าเป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่ำที่สุดนะครับก็อยากจะมาเห็น ปัญหาด้วยตัวของตัวเองนะครับไม่ว่าเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องยาเสพติด นะครับพรุ่งนี้ก็คงได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับยืนยันนะครับไม่ได้มาสร้างภาพหรืออะไรแต่ว่าอยากจะมาเห็นจริงๆนะครับว่าเราอยู่ทุกวันที่เราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยที่ มีรายได้ต่อหัวเนี่ยสูงที่สุดนะครับมาที่หนองบัวลำพูนี่รายได้ต่ำสุดก็ ก็ เห็นแล้วก็ อยากจะใช้คำว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ทำงานหนักขึ้นเพราะว่าเราอยู่กันหลายๆจังหวัดเนี่ยก็สบายกับเขาเยอะนะครับก็ต้องขอบคุณ ท่านสสพื้นที่ทั้งสามคนนะครับที่ดูแลพี่น้องอย่างอย่างดี นะครับแล้วก็มีเอกชนหลายรายมาช่วยสนับสนุนนะครับทาง กองทัพเองก็มาทำอาหารให้ด้วยนะครับทางนี้อาสาสมัครเองก็แข็งแรง นะครับดูแลเรื่องทางด้านยาเสพติดให้นะครับ นะครับ ไม่มันไม่ไหนไหนสุดครับมีมีทุกๆเรื่องครับยาเสพติดก็หนักถ้าเกิด ท่านผู้สื่อข่าวลงพื้นที่มาทุกพื้นที่กับผมมาเนี่ยเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องใหญ่ นะครับเรื่องหนี้สินโดยเฉพาะยิ่งนิ่งเรื่องเรื่องหนี้นอกระบบเป็นเรื่องใหญ่ นะครับเรื่องรายได้นะต่อบุคคลก็เป็นเรื่องใหญ่ เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งจะเข้าสู่ high season แล้ว นะครับเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่เรื่องปัญหาเรื่องเรื่องราคาพืชผลหลายๆเรื่องเป็นปัญหาใหญ่ทั้งนั้นนะครับไม่มีไม่มีอะไรใหญ่ใหญ่กว่าอะไรครับ บางเรื่องก็ก็มีก็ไปในที่ทางที่แปลกใจที่เศร้าใจนะครับว่ามีเยอะขึ้นกว่าเดิม แต่ปัญหายาเสพติดนี่ก็ทราบดีอยู่แล้วเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ปัญหาหนี้นอกระบบนี่ก็ก็ นึกว่าจะมีเยอะแต่ไม่ไม่ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับ โอ้ผมว่าผมว่ายังต้องไปได้ไกลครับต้องไปได้เยอะผมมีมีเยอะมากครับก็ผมว่าพี่น้องประชาชนหลายๆพื้นที่ก็ยังไม่ทราบถึง วิธีการลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวก็ต้องให้พอ kick off อย่างเป็นทางการวันที่แปดที่มีการเรียนเชิญนายอำเภอกับผู้กำกับเข้ามาประชุมที่ Impact แล้วเนี่ยก็คงจะทราบก็คงจะทราบนโยบายแล้วคงไป ลงพื้นที่แล้วก็แล้วก็เอาจำนวนคนที่เป็นหนี้นอกระบบขึ้นมาดูเยอะ ต้องต้องเอาตัวเลขมาดูกันนะครับมันมีหลักฐานอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับตรงนี้ก็ต้องเป็นว่าต้องว่าไปตามกฎหมายสำคัญที่สุดคืออัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราต้องดูให้ดี นะครับต้องเป็นตามอัตราสูงสุดที่กฎหมายกำหนดไว้ ถ้าเกินก็แสดงว่าผิดกฎหมายใช่ไหมครับตรงนี้ก็ต้องมานั่งดูรายละเอียดมันต้องสองฝ่าย นะครับเราเราอยากให้ปัญหานี้หมดไปจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นแค่ ทำเพื่อสร้างภาพอย่างเดียวนะครับต้องหมดไปแล้วก็แล้วก็อยู่อย่างหมดไปด้วยไม่ใช่เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ นะครับ ยังครับยังไม่เห็นตัวเลขครับต้องต้องต้องขอดูตัวเลขทั้งหมดก่อนนะครับอันนี้เพิ่งเริ่มได้แค่สองสามวันเองนะครับยังไม่ kick off เลยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกันต่อไปนะครับเขาต้องให้เกียรติหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย นะครับเพราะว่าเขาเองเขาก็ยังไม่ทราบถึง ขนาดของปัญหาที่มันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ
การประชุมครมนโยบายอัปเดตของ โครงการอะไรที่จะช่วยกระตุ้นรายได้ของ
โอ้ผมว่าทุกเรื่องครับเรื่องเรื่องการสัญจรเรื่องการคมนาคมเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เรื่องของยาเสพติดก็เป็นเรื่องใหญ่ นะครับเรื่องระบบสาธารณสุขก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับจริงๆแล้วมันเป็นสิทธิพื้นฐานต้องได้รับ นะครับหลายๆโรคอย่างอย่างวันนี้ก็ที่ที่เมื่อกี้ท่านถามไปบอกว่ามีแปลกใจเรื่องอะไร ครับพี่หมอชลน่านก็บอกว่าเรื่องของพยาธิในตับกับถุงน้ำดีเนี่ยซึ่ง พี่น้องประชาชนในเขตนี้เนี่ยบริโภคอาหารดิบกึ่งดิบกึ่งสุกเยอะเนี่ยก็เป็น ก็ตกใจในจำนวนจำนวนคนที่ที่เป็นโรคนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยทางทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้กรุณามี การศูนย์การแพทย์เคลื่อนที่แล้วก็มีการ testing อย่างดีก็ทำให้เรา มี early detection ได้ก็สามารถรักษาโรคนี้ได้ดีขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นโรคเป็นเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องชีวิตความเป็นอยู่พื้นฐานสิทธิของพี่น้องประชาชนที่ต้องเข้าถึงระบบสาธารสาธารณสุขพื้นฐานก็ถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่พึงจะต้องมีนะครับแล้วสามสิบบาทรักษาทุกโรคก็ช่วยได้เยอะ นะครับแล้วนโยบายยกระดับสามสิบบาทก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับวันนี้ก็มีการฉีดวัคซีน มะเร็ง เอช พี วี ไปแล้วนะครับได้ได้ได้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกินเป้าหมายที่กำหนดไว้ ก็บอกพี่ทางพี่หมอไว้ว่าอาจจะต้องตั้ง เค พี ไอ ต่ำไปนิดหนึ่งต้องยกขึ้นมาอีกนะครับเพราะทำได้ดีมากนะครับ ครับครับ
ทีนี้มันมีประเด็นนะคะ มี ทีเนี้ยเขาก็ ภาครัฐ
ครับ ครับ ก็ต้องพยายามก็ต้องพูดคุยก็ก็ได้มีการสั่งงานไปที่กระทรวงยุติธรรมนะครับกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ไปดูแลเรื่องนี้ให้ดี นะครับก็ต้องไปดูว่าจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาในปีที่แล้ว นะครับตรงนี้เราก็ต้องไปไปแก้ไขจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องไปแก้ไขเป็นหน้าที่ของเราเพราะว่า อย่างที่ต่ายบอกมันนโยบายของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แต่ปัญหาพวกนี้มันก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับเราต้องให้ให้ความมั่นใจ เหมือนที่ผมลงไปพื้นที่ภูเก็ตเมื่อวันศุกร์นะครับที่ดูดูแลการการป้องกันสาธารณภัยที่เกิดขึ้น นะครับตรงนี้เราก็ต้องให้ความไว้วางใจมีทูตานุทูตมีสถานกงสุลไปดูเยอะตรงนี้เราให้ความมั่นใจว่าเราจะทำอย่างเต็มที่และทำให้ดีที่สุดนะครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณต้นครับ ไม่ให้โอกาสหายใจเลยนะ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ที่ท่านได้โอกาสกับพี่น้องชาวสวนกุหานะครับ ในนามตัวแทนพี่น้องชาวสุวรรณคูหา ขอบพระคุณท่านนายกเศรษฐาทวีสินต่อไปนี้ประชาชนคนสุวรรณ